รอปะรออะไร ได้เลยใช่ปะ ตัวเองรออะไรเปล่า ตัวเองรออะไรเปล่า รออะไรเปล่า
รอพี่เรียกค่ะ
เข้าได้เลยค่ะเข้าได้เลยค่ะโอ้โห พี่ก็ไม่แน่ใจอะพี่ก็เอ๊ะ
เอาฝากด้วยพี่เอ๋แต่ของหนูไม่ต้องเอานานนะเอาแบบให้แค่รู้
ฮะ ไว้ในกระเป๋าก็ได้
ให้แค่รู้ว่าเบื้องหลังเฉยๆนิดๆหน่อยๆโทรศัพท์เหรอคะ
เสร็จแล้วฝากไว้ไหนคะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ไปก่อนถ้าเกิดพี่ไปก่อน
เสร็จแล้ว ฝากใครได้ไหม
เดี๋ยวแจ้งไว้เดี๋ยวแจ้งไว้กับ
ล็อบบี้ก็ได้
โอเค
โกเปิดกล้องพี่โกเนาะใช่ไหมเปิดกล้องพี่โก ยุทธอะ เปิดเดี๋ยวกล้องพี่โก แกก็จะ เกิดยาวหน่อย เข้ากล้องเลย ครับ อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันเข้ากล้องมันหลายตัว ไม่ทันก็นั่งเลย ได้ครับได้ยาว มอนิเตอร์มันก็เป็นภาพ พี่แน็ก อังทิพย์พิยุทธ พี่กล้องห้าเห็นอังไหมอังนั่งอยู่ข้างมอนิเตอร์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาให้กลับมานั่งที่เดิม เออ เห็นไหมไม่เห็นนะ
ถ่ายให้กิฟหน่อย
โอเค
ถ่ายเป็นวิดีโอนะนิดหน่อยถ่ายเป็นวิดีโอนิดหน่อยให้กิฟหน่อย
ให้อังนั่งคนเดียว
ก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้
แม่เสียงได้หมดนะ เสียงโอเคนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พร้อมแล้วพี่ พี่เปิดกล้องนี้นะพี่เปิดเดียวนะ พี่แดงเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วพี่รับนะ
นายกกักตัว เพราะมันคือเฉลยนะฮะ คารีน่า พร้อมไหม
พร้อมพี่ พี่แดงรับผมนะ สอง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น-ภาคพิเศษนะครับ ตอนนี้อยู่กับตำนาน6 เซียนวอลเลย์บอลไทยนะครับ ซึ่ง เป็นทีมเฉพาะกิจฉุกเฉินจริงๆ ไปแข่งเนชั่นลีกที่อิตาลีหลายท่านที่ได้ติดตามทางช่อง 3 นะครับ วันนี้ทักทายกันสวัสดีครับ ก็คือ เราได้ตรวจอะไร เพราะว่าที่ไปดูที่สนามล่าสุดน่าจะสัก3-4 เดือนแล้ว นะ คือถ้าไม่ติดโควิดเราที่จะมาหรือเปล่า ปกติเราเจอกันเราต้องกอดกัน อันนี้กอดที่ก่อนนะ กอดที่ก่อนแล้ว กอดที่กันนะ ตอบแทนให้ทุกคนด้วย เพราะ ที่นี่ เรามีความสุข ในยามที่เราวิกฤตที่สุด เพราะที่นี่มีสถานการณ์รุนแรงเรื่องโควิดแต่พวกเรา ช่วงที่มีการถ่ายทอดสดทุกคนจะลืม ได้เห็นพวกเราเนี่ยแสดงผลงานเต็มที่แต่วันนี้จะได้คุยกันเบื้องหน้าพวกเรา ผมก่อนจะมานั่งเริ่มบันทึกเทปนะฮะ นี่เป็น การลงจากกักตัวนาทีแรกเลย
ใช่ค่ะ
คือเขาอยู่เป็นคู่ๆถูกไหมหนึ่งห้องคู่คู่คู่แล้วนี่เพิ่งเจอกันเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับมาจากอิตาลีต้องตรงมาที่โรงแรมนี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วเสร็จปุ๊บเข้ากักตัว
ค่ะ
เข้ามาตรการเลย
ค่ะ
เข้มกว่าอิตาลีไหม
เข้มกว่า
เข้มกว่า
ค่ะเพราะว่าที่อิตาลียังให้เดินไปหากันได้ลงไปทานข้าวร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่นี่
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 ทานข้าวในห้องอยู่ในห้อง
ไม่ออกจากห้องเลย
เดินหากันระหว่างห้องก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย
<laughs>
เอาแล้วซาร่าจะนอนกับใคร
บางคนนอนคนเดียวบางคนนอน
ทำไมต้องนอนคนเดียวมีความลับอะไรกลางค่ำกลางคืนจะโทรหาใครเหรอ ใช่ไหม
อยู่ที่นู่นก็นอนคนเดียว
อยู่ที่นั่นก็นอนคนเดียว
ใช่
เฮ้ย ปกติเนี่ยถ้ามันจะเกินเนี่ยเขาจะไปนอนของเขาเป็น3 คน นี่มีความลับอะไรกลางค่ำกลางคืนหรือเปล่า ฮะ ออนนอนกับใคร
แก่ๆก็อยู่คนเดียว
เอาเหรอ ออน คุณคุยกับใครก่อน
ไม่มีค่ะคุยกับแม่กับหลานเสร็จก็เล่นโทรศัพท์อย่างเดียว
อ๋อแจ็คอะ
นอนกับหน้า คารีน่า
อ๋อคารีน่ากูอะ
นอนคนเดียว
เฮ้ยสรุปว่านี่เธอนอนคู่กัน
ค่ะ
นี่คู่กันตั้งแต่ปางไหนแล้วเนี่ย
ก็ บอกเขาว่ามัน คิดแล้วมันจะเหงาอะค่ะคนเดียวสองคนมันยังได้คุยเมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมิหน้า ที่น้อง โชว์แฟชั่น
ก็
มันต้องมีคนถ่ายพี่สังเกตแล้วพี่ก็สงสัยว่า
เป็นการ หอมปากหอมคอนะคะแล้วก็ไปรับชม
ใครถ่ายเนี่ย
จริงๆเขาตัดเสียงออกแล้วถ้าได้ยินเสียงหนูจะฮามาก
บรรยากาศ การสัมภาษณ์แบบนี้ได้ในช่วงของเจาะข่าวเด่น
แล้วก็อยากเตือนทุกคนว่าถ้ากักตัวให้ระวัง
นะคะ อย่างที่โปรโมทไป
เพราะวันหลังๆอาการจะเป็น
16:30 น.โดยประมาณนะคะ
แล้วลูกอยากทำอะไรที่มันแบบไม่ใช่กินนอนเล่นโทรศัพท์อะหนูก็ทำอะไร แล้วเขาก็เล่นโทรศัพท์ไปเล่นมาก็เอ้ย ลองประกวดมิสยูนิเวิร์สอะไรอย่างนี้ดูไหม
น้อง
ไม่ใช่ มิสยูนิเวิร์ส ยังมาบอกว่าขอยืมเครื่องสำอางหน่อยอยากแต่งหน้า แล้วหนูก็ไม่มีเครื่องสำอางหนูก็เลยบอกว่าต้องไปยืมนุชแต่ว่าไม่กล้าออกแล้วล่ะเพราะ
ก็เป็นบรรยากาศจากที่โรงแรม Golden Tulip นะคะ พ้นวันกักตัว นะคะ ก็มีการสัมภาษณ์ โดยคุณสรยุทธนะคะ เพื่อออกในรายการ เจาะข่าวเด่นนะคะ ภาคพิเศษ เป็นการเกริ่นก่อนนะคะ เหมือนโปรโมท ก็จะไม่ได้ยินเสียงค่ะ เพราะว่ากำลังบันทึกเทปกันอยู่
โอ้ยต้องขอโทษโรงแรมด้วยนะคะคือจริงรู้ถ้า
ผ้าปูที่นอน ไม่หรอกก็แหมโรงแรมที่นี่เขาใจดีเขาไม่ว่าหรอก แต่ว่าผ้าปูที่นอน นี่ถ้าต้องกักอีก14 วันนี่จะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำกันเยอะนะครับกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์เปลี่ยนนามสกุลไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนอันนี้มีครอบครัวแล้วนะฮะเมื่อไหร่จะมีลูกอ่ะ
จริงๆตอนก่อนไปนี่คือเข้า ทำลูกแล้ว
เนชั่นลีกเขาไม่ได้มีลูก
ใช่ ก็พอดีมันฉุกเฉินค่ะก็เลยคุยกับคุณหมอว่าเบรกไว้ก่อนค่อยมาเริ่มใหม่
รอสักนิดหนึ่งลูกจ๋า กิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์นะเราเป็นผู้จีบของเขา
ก็จากที่สอบถามน้องๆนะคะ หลายๆคน ก็เดินทางกลับที่พักกันบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาริน่านะคะ สุทัศตา นะคะ ที่เหลือ นอกเหนือจาก6เซียนนี้ก็แยกย้ายกันกลับ บางคนก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดเลย บางคนก็เข้าที่พักที่กรุงเทพก่อนนะคะ สำหรับโปรแกรมของน้องๆ6เซียนเนี่ยหลังจากที่ จบจากการบันทึกเทปแล้วเนี่ยช่วงบ่ายก็จะ ไปที่ คณะกรรมการโอลิมปิกนะคะ เข้าพบ ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ จริงๆเดิมแล้วเนี่ยมีกำหนดที่จะเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ด้วย แต่ก็ต้องยกเลิกไปนะคะ โอเคนะคะ ทิ้งท้ายกันให้หายชื่นใจ นะคะ แล้วก็ ชมสดๆ ไม่ใช่สดๆสิ ชมเทปบันทึก อีกครั้งในช่วงเย็นนะคะ ที่ช่อง 3 สรยุทธเจาะข่าวเด่น
แฟนๆรายการจะได้รู้ที่เป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยแทรกไปเลย แจ็คอำพรแก้วหาสวัสดีจ้ะ ลูกแล้ว น้องสิงหาใช่ไหม ทำไมนั่งที่สิงหา
ก็เรียกว่า
มันง่ายไปไหมหนู
จากฟังประเด็นที่พี่ยุทธ ถามไทยนะคะ ก็จะ พูดถึงเป็นคนๆไปเลยนะคะ บางคนจากนี้ อาจจะ ไปเคลียร์ เรื่องของที่บ้าน บางคนก็ยังมีสโมสรให้เล่นนะคะ อย่างกี้วิลาวันเมื่อกี้บอกว่าอาจ จะไปทำลูก <laughs> นะคะ แล้วก็ ติดตามได้ค่ะ ในช่วงเย็น
เขาไปตามเธอมาเลยนะ
ก็ลงขายมะม่วงแล้วก็มีแต่คนมาบอกว่าพี่เก็บร้านก่อนเก็บของก่อนไปที่ก่อนเก็บกระเป๋า ค้าที่มาซื้อ คือเขายังไม่รู้ตัวว่าจะได้ไปแต่ลูกค้าที่มา
ลูกค้ารู้ก่อน
ใช่ ลูกค้าพอเห็นข่าวว่าน้องๆชุดหลักเขาติดเชื้อใช่ไหมคะเขามาซื้อมะม่วงเขาก็บอกว่าพี่เปลี่ยนร้านก่อนไปช่วยให้ดีก่อนเลย
นี่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงค่ะ
คือขายมะม่วงอยู่บนท้ายรถกระบะอยู่เลยนะ แล้วขายมะม่วงไม่รู้มะม่วงมาจากไหน
และแล้วเราก็มาเจอเซเลบจนได้ว่าหนูเพิ่งลงมาเหรอเลยมาคือว่า เห็นหน้าค่าตาแบบนี้ จำกันได้ไหม จำได้สิริมานะพี่เราได้คุยกันตอนออนไลน์
หนูชัชสุดา
อ๋อหนูชัชสุดา <laughs> ไม่ใช่สิริมาตัวเซ็ตก็แต่ ฉันชัชสุดา เป็นดาวเต้น แล้ว มาทำอะไรคะเช็คเอาท์ เคลียร์ตังค์ฮะคนนี้กินเยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉัตรสุดานะคะ เควิน เควินจอมเต้นไหนจะโชว์สเต็ปได้ <laughs> ใครมารับ
อ๋อกลับกับพี่คารีน่า
อ๋อกับพี่คารีน่าอยู่ล่างใครอยากไปเจอคารีน่าแล้วน้องลงมายังคารีน่าลงมายัง อยู่ล่างเหรอป่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งเพราะว่าพี่ ไลฟ์พี่ๆเขาอยู่ ตามไป หนูไปนี่มานี่มันจะมีบันไดด้านหนูนะคะ เป็นไงบ้างได้ไหม <laughs> เดี๋ยวไปคุยกันใกล้ๆว่าตอนนี้เสียงมันจะไม่ค่อยได้ยิน เดี๋ยวไปส่งแล้วก็จะได้ไปเจอคารีน่าด้วย ด้านนี้เลย เดี๋ยวพี่ค่อยใส่ไมค์ เป็นไงบ้าง อยาก ออกมาสู่โลกภายนอกเต็มที่อะดิโอ้ดีใจมาก กลับบ้านหรือว่า อยู่กรุงเทพก่อนค่ะ
ไปกลับโคราชค่ะเพราะว่าต้องเตรียม ตัวซ้อมค่ะ
เตรียมตัวซ้อมเผื่อไว้ก่อน
ใช่ค่ะ สโมสรชิงแชมป์เอเชียค่ะ ที่โคราช
ได้แข่งใช่ไหม
ค่ะได้แข่ง คุณด้วงสวัสดีค่ะพี่คุณสวัสดีค่ะ
หา TikTok ดูอาจารย์ทัก
พี่ไข่ในรถ
อ๋อเตรียมพร้อมแล้วโอ้ยเรียก น้องออกมาคุยกับแฟนๆนิดนึง เรียกน้องออกมาคุยกับแฟนๆนิดนึงเดี๋ยวพี่จะเตรียมสาย สวัสดีค่ะอ้าวของคุณเมื่อกี้เจอ177ยังคุยกันอยู่เลย จริงกลับไปแล้วใช่ไหมเนี่ย หนูกลับไงคะ ไหนอะคารีน่ามายัง เนี่ยเหรอ ใช่เปล่า
พี่ด้าคะ
พี่นาคะสวัสดีค่ะพบแฟนๆหน่อยนะคะพี่ ไลฟ์อยู่ อ่ะด้านนี้ก็ได้จู
เควินของเยอะไหมอ่ะ
กลับไหนอะโคราชเลยเหรอ
กลับโคราชไปส่งเควินแล้วหนูก็กลับยโสเลยค่ะ
อ๋อวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอด มายืนใกล้ๆกันอ่ะพี่ทดสอบเสียงเราได้ยินเสียงกันเนาะ น้องหน้าพูดหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูสูงอยู่แล้วกระเถิบไปนิดนึงไม่ใช่ถูกแล้วแหละเพราะว่าแสงมันจะได้เข้า พี่อะเตี้ยไง
อ๋อ
อ้าววิ่งอ่ะแล้วไม่ได้มันยืนกับ
เควิน
น่ะเขาจะอุตส่าห์ไปส่งด้วยกัน น้องจวงจวงขาวจั๊ว มาใกล้ๆอะไรคะ
อะไรคะ จัวขอจัว
จวงขาวจั๊ว เรา นะเสียงน่าจะเข้านะไม่มีคนพูดเลยว่าเสียงดีหรือไม่ดีเนี่ย โอเค เป็นไงคะหลังจากเสร็จภารกิจแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกยังไงเหรอคะก็รู้สึกใจหายค่ะพี่ที่แบบอยู่กับพวกพี่ๆเขามาคือแบบจะ2
ดีใจ
เดือนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
พอวันนี้ แยกย้ายกันกลับก็แบบน้ำตาไหลนิดนึง
<laughs> โอ้ยใช่มีอยู่คนหนึ่งบอกว่าร้องไห้อะ ร้องไห้กับน้าอยู่ใครนะแจ็คกี้
พี่แจ๊คค่ะใช่
ยังไงรู้สึกว่าผูกพันกันละ
ใช่ค่ะ อาเควินน้ำตาจะไหล
ค่ะ ไม่เป็นไรพี่น่า
นี่เป็นไงคะ
ค่ะก็หนูก็ ใจหายเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นการไปแข่งที่นานอยู่นะคะเกือบ่
ใช
2 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็
เกือบ 2 เดือน
ผูกพันกับพี่เขามากๆเลยค่ะแล้วก็ไปแข่งก็สนุกมากเนาะพี่น่าเนาะ
พี่เขาน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะจนแบบเราไม่รู้สึกว่าไม่อยากกลับอะ
ใช่
ไปแข่งไม่อยากกลับอะค่ะ
คือพี่เขาทำแบบทำให้เรา รู้สึกแบบผ่อนคลายไม่เกร็งไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ค่ะใช่
มันก็เลยเวลา เราก็เลยแบบว่า เวลาวันนี้มันก็เลยแบบมีอาจจะมีน้ำตานิดหน่อยอะใช่
ใช่
สุดใจละสิ เออเดี๋ยวจะร้องแล้วจะร้องแล้วบิ้วแล้วบิ้วแล้ว ก็กับกระแสตอบรับจากแฟนๆอะไรแบบนี้ค่ะรู้สึกไงบ้าง
เควิน
ก็ดีใจนะคะแบบว่ากระแส ดีค่ะคือ FC พี่ๆเขา FC เขาก็ให้กำลังใจเยอะมากค่ะมาให้กำลังใจเยอะมาก
ใช่ค่ะคือแบบ กระแสตอบรับของแฟนๆก็ดีมากค่ะ
ใช่
มีทั้งส่งกำลังใจมาทาง inbox ทั้งเฟซทั้งไลน์โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เยอะมากค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็คอย support พวกเราค่ะ
ฝากผลงานให้แฟนๆเลยค่ะ อัลบั้มต่อไปไม่ใช่ กับทัวร์นาเมนต์ต่อไปของ
ทัวร์นาเมนต์
ทัวร์นาเมนต์ต่อไปพวกเราแข่ง
เราในการเล่นอาชีพ
ชิงแชมป์สโม
ชิงแชมป์สโมสรเอเชียค่ะ ที่โคราชค่ะ
โคราช
เดือนกันยาเนาะ
ค่ะเดือนกันยา
เดือนกันยาก็ฝากแฟนๆช่วยติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ถึงตุลา
ให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ค่ะหนึ่ง step ค่ะวิน
หนึ่ง step
เราเต้น ได้ตลอดได้ตลอดโอเคขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยมีอะไรก็ติดต่อไปนะ ค่ะก็ น้องๆแยกย้ายกันนะคะ
เควินของเควินอันไหนเนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ ต้องเอาของเควินเอาอันใหญ่ขึ้นก่อนนะ
น้องจวงแต่พร้อมเขาเลยปะ ไม่ไม่สิอย่าเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง เป็นไงผูกพันกับพี่ๆเขาแค่ไหนบ้าง
ก็ คิดว่าผูกพันในระดับหนึ่งเลยนะคะในระยะเวลา2 เดือนที่ได้ไปอิตาลี
อืม
แต่ตอนนี้ก็แบบว่า
มันขาวอ่ะ
จะหายนิดนึง
หาย
<laughs> ถึงแม้มันจะเป็นแบบ ระยะเวลาสั้นๆแต่ก็มันก็แบบว่าทำให้คิดถึงทุกคนแบบ เคยไปใช้ชีวิตร่วมกันแล้วพอจะจากกันแล้วมันก็แบบคิดถึงมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอล ติดตามในไทยแลนด์ลีกหรือว่าใน
อืม
สโมสรชิงแชมป์เอเชียนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังจะแข่ง ไม่ว่ายังไงก็อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
โอเคน่ารักมากขอบคุณแล้วหนูกลับบ้านเลยป่ะคะ
ค่ะกลับคอนโด
กลับบ้าน กลับคอนโด
กลับบ้านไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
กักตัว
กักตัว
กลับบ้านคือกักตัว
เดี๋ยวเขาไปโดนกักตัวอีกนะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณสำหรับที่ผ่านมา อุ้ยไหวไหมนั่นเรา
กล่องอะ ที่คิดว่าเราน่าจะเอาแบบใส่ถุงแล้วก็ยัดเข้าอะ กล่องที่เราฝากเขาไว้ไง
หมดแล้วเนาะ
ยาว ยาวแสดงว่าเคยใช่
ก็สองสาวนะคะ เควิน คารีน่าก็กลับบ้านเลยที่ต่างจังหวัด นะคะ ลีน่านี่ไปส่ง เควินก่อน นะคะ แล้วก็ตัวเองค่อยเลยกลับยโส ไหวเปล่าหนู หนูต้องเอาใหญ่ใส่ก่อนแล้วเล็กค่อยยัดยัดยัด กาด นู่นน่ะเป่าแดไอ้น้ำน่ะ
น่าจะเอานั้นลงก่อนเดี๋ยวกลัวมันทับลูก
เออ แล้วอันไหนเล็กค่อยยัดค่อยอุดไป
อันนี้เสื้อเขาจะ
เออ
ก็เหลือปลดใช่ไหมคะ
เออเป่าไว้ข้างหน้าก็ได้มั้ง ได้อยู่ตรงหว่างขาน่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย อ่ะ ถือว่าส่งน้องๆนะคะ น่ารักเชียว หลายๆคนก็ให้ คนรู้จักเอารถมาจอดล่วงหน้าตั้งแต่วันก่อน หน้านี้แล้วนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ เอารถกลับจาก ที่พักได้เลยโดยไม่ต้องไปแวะที่ไหนแล้วนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะสำหรับภารกิจก็เดี๋ยว ลากันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ ชมสาวๆ6เซียนกันในช่วงเจาะข่าวเด่น ช่วงพิเศษ กับคุณสรยุทธ นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็มีโอกาส ไลค์ให้ชนกันมายังจะอุตส่าห์เปิดกระจกมาอีก โอเค บ๊ายบาย อ้าวหันมาเหลือพี่ก้อยผู้จัดการทีมเฉพาะกิจยังไม่กลับเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ยังกลับไม่ได้ค่ะ
รออะไร
ต้องรอส่งน้องๆให้หมดก่อน
รอส่งน้องๆ6 คนก่อนอ๋อใช่เดี๋ยวอาจจะต้องไปกับน้องด้วยปะ
ไม่ไปอะค่ะ
ไม่ต้องไปแต่ก็ให้เขาเสร็จ
ใช่ ค่ะก็รอให้น้องเสร็จทุกคนแล้วเราค่อยกลับบ้านได้เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ
สุดยอดผู้จัดการที่เราพึ่งพามาตลอดทัวร์นาเมนต์คนนี้เองนะคะพี่ก้อย
ค่ะ
ก็ยังคงอยู่ส่งท้ายเป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสมาคม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก
ภารกิจไฟไหม้
ภารกิจไฟไหม้โอเคนะคะแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะก็
ยินดีค่ะ
พี่ยุ้ยก็ขอบคุณเนาะถ้าไม่ได้ก้อยก็ หน้าจอก็คงไม่มีให้เห็นแบบสมบูรณ์แบบนี้
ค่ะแต่ก็ถ่ายมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไรครั้งแรกมันไอ้นี่อยู่แล้วถือว่าดีมากแล้วอ่ะเอาอากาศได้ตลอดขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะก็ลาแล้วก็ทิ้งท้ายกันตรงนี้เลยนะคะช่อง3กับสมาคมก็เหมือนพันธมิตรกันอยู่แล้วนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตาม